สวัสดีค่ะ เด็กๆสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนเด็กๆพูดตามคุณครูลูกหน่วยอะไรนะคะ หน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเรียน คุณครูจะพาเด็กๆเนี่ยไปฟังนิทานจากพี่หมีกันก่อน ไหนใครอยากฟังพี่หมีเล่านิทานแล้วยกมือค่ะ มีไหมคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องปลอดภัยไว้ก่อน เรื่องโดยคุณวนิดา ธนพฤทธิบดี ภาพโดยคุณพรเนตร อารามมงคลวิชัย พี่หมีใจดี มีเรื่องมาเล่า เกี่ยวกับตัวเรา ถึงความปลอดภัย หนูหนูควรจำ ทุกคำสอนไว้ อย่าไปกับใคร ที่ไม่คุ้นเคย ข้อห้ามต่อมา จงอย่าทำเฉย ไม้ขีดไฟเอ๋ย อย่าเล่นอันตราย เครื่องใช้ไฟฟ้า หนูจ๋ามากมาย อย่าเล่นถึงตาย อันตรายมากมี หนูโปรดจงจำ กาน้ำร้อนจี๋ เข้าใกล้ไม่ดี ลวกทีเจียนตาย ค่ำมืดดึกดื่น กลางคืนอย่าไป ป่ารกตรงไหน สัตว์ร้ายมากมี อย่าปีนต้นไม้ ระวังให้ดี แตนต่อก็มี พิษมันมากมาย พลัดตกลงมา พาเจ็บแทบตาย หนูหนูทั้งหลาย จำไว้ให้ดี อุบัติเหตุนั้นเกิดพลันทันที ป้องกันให้ดี ทุกคนปลอดภัย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆหลังจากฟังพี่หมีเล่านิทานแล้ว เอ๊ะพี่หมีบอกอะไรเราบ้างนะ พี่หมีบอกอะไรเด็กๆบ้างคะลูก พี่หมีบอกว่าอะไรคะ ห้ามเล่นอะไรนะ ห้ามเล่นไม้ขีดไฟใช่ไหมคะแล้วมีอะไรอีกล่ะ ห้ามไปกับคนแปลกหน้าใช่ไหมคะมีเยอะแยะเลยที่พี่หมีสอนวันนี้คุณครูจะมาพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับที่พี่หมีสอนไปนะคะ อันแรกเลยพี่หมีบอกว่าถ้าเจอคนแปลกหน้าให้เราทำไมคะวิ่งเข้าไปหาเลยใช่ไหมคะใช่ไหมลูกทำไมเอ่ยเราต้องไม่เข้าใกล้คนแปลกหน้านะคะเพราะว่าทำไมคะมันอันตรายเราไม่รู้ว่าคนแปลกหน้าเขาจะพาเราไปไหนหรือเปล่าโอเคไหมคะลูก อ่ะข้อที่หนึ่งนะคะไม่ใกล้คนแปลกหน้า แล้วมีอะไรอีกนะ จากที่ไม่เข้าใกล้คนแปลกหน้าแล้วมีอะไรอีกคะลูก ไม่เล่นไฟใช่ไหมคะไม่เล่นไฟไม่เล่นไม้ขีดไฟหรือว่ากองไฟต่างๆควรเล่นไหมคะลูกไม่ควรเล่นเพราะว่ามันทำไมคะไฟมันทำไมลูก ไฟมันร้อนใช่ไหมคะร้อนมากๆเลยถ้าเด็กๆเอามือไปจับไฟก็จะเป็นไงคะมือก็จะทำไมโอ้ยมือไหม้เลยใช่ไหมคะมือไหม้แล้วจะเป็นยังไงคะมือเราก็จะพองเลยนะคะอันตรายไหมลูกอันตรายนะแล้วมีอะไรอีกหน้าที่มันร้อนๆที่พี่หมีบอกว่านอกจากมีไฟแล้วเนี่ยที่ร้อนอีกมีอะไรอีกคะ มีกาน้ำร้อนใช่ไหมคะกาน้ำร้อนเราก็ไม่ควรเล่นเพราะว่าทำไมคะลูกถ้าเราเอามือไปจับกาน้ำร้อนแล้วเป็นยังไงเลยอุ้ยร้อนจังเลยควรไปเล่นไหมคะลูกไม่ควรนะคะ นอกจากกาน้ำร้อนแล้วยังมีอะไรอีกนะ อะไรลูก เครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมคะเครื่องใช้ไฟฟ้าเช่นอะไรบ้างล่ะ พัดลมเด็กๆเอามือไปแหย่พัดลมได้ไหมคะพัดลมกำลังหมุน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 เลยเด็กๆเอามือเข้าไปแหย่ได้ไหมลูกไม่ได้เพราะว่าใบพัดมันทำไมคะ ใบพัดมันคมใช่ไหมคะมันจะทำไมเอา มันจะบาดมือเด็กๆเอาถ้าเด็กๆเอานิ้วแหย่เข้าไปเนี่ยทำไมเลยคะโอ้ยนิ้วหายเลยนะเด็กๆเอานิ้วแหย่นิ้วหายไปเลยควรเอาไปแหย่ไหมคะ ไม่ควรนะคะ แล้วปลั๊กไฟล่ะ อ๋อเด็กๆเคยเห็นปลั๊กไฟไหมคะเราเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟได้ไหมลูกได้ไหมคะไม่ได้เพราะว่าทำไมคะไฟมันจะทำไมลูกไฟมันจะช็อตเอานะคะเพราะฉะนั้นเราควรเล่นเครื่องใช้ไฟฟ้าไหมคะ ไม่ควรนะคะพี่หมีบอกว่าอะไรนะคะตอนกลางคืนทำไมนะตอนกลางคืนอันตรายใช่ไหมคะค่ำมืดดึกดื่นสัตว์ดุร้ายมากมายเลย แล้วเราจะมองเห็นไหมคะเราเดินออกไปเล่นข้างนอกโอ้ยอยากไปเที่ยวจังเลยตอนกลางคืนโอ้ยเรามองเห็นไหมคะมันมืดแล้วมองเห็นไหมลูกไม่เห็นอันตรายไหมคะอันตรายเหมือนกันถ้าเด็กๆอยากไปต้องมีใครไปด้วยคะ มีผู้ปกครองแล้วถ้าเด็กๆหลงจากผู้ปกครองล่ะทำยังไงดีเอาเบอร์โทรใส่กระเป๋าไว้เลยใช่ไหมคะเผื่อมีผู้ใหญ่ใจดีจะได้โทรหาผู้ปกครองให้แต่ทางที่ดี เราควรจับมือกับผู้ปกครองไว้โอเคไหมคะลูก เราไม่ควรไปทะเลถลายโอเคไหมคะ ไปเที่ยวตอนกลางคืนก็อันตรายพอแล้วถ้าเด็กๆวิ่งหนีออกจากผู้ปกครองอีกอันตรายไหมคะ อันตรายไปอีกใช่ไหมลูก แล้วพี่หมีก็บอกว่าการปีนอะไรคะ เด็กๆชอบมากเลยปีนอะไรลูก ปีนต้นไม้ โอ้ย เด็กๆควรปีนต้นไม้ไหมคะลูก ไม่ควรเพราะว่าตกลงมาเป็นยังไงคะ โอ้ยเจ็บจังเลยขาเป็นไง จะขาหักแขนหักหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราควรปีนต้นไม้ไหมคะลูก ไม่ควรปีน เอ๊ะแล้วนอกเหนือจากที่พี่หมีสอนไปเนี่ยยังมีอะไรอีกนะอ่ะสมมุติว่าเด็กๆเล่นของเล่นกันเต็มบ้านเลย แล้วน้องเนี่ยไม่ยอมเก็บ เด็กๆควรทำยังไงดีนะ ทำยังไงดีคะ เล่นของเล่นแล้วน้องไม่ยอมเก็บ เด็กๆควรทำไงดีคะ วิ่งเตะของเล่นเลยดีไหมคะ ดีไหมลูก ไม่ดี ต้องทำไมคะ เด็กๆก็ต้องเก็บของเล่นก่อนเพื่อที่จะไม่เกิดอันตราย โอเคไหมคะลูก โอเคไหมคะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมมาสอนเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆอยู่บ้านอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ
收到你的微信，密码变成乖乖。哦，嘴巴接起你就一个电话打过来，
คุณครูคิดถึงมากๆเลย เอาไว้ถ้าเปิดเรียนแล้วเรามาเจอกันเด็กๆต้องดูแลสุขภาพนะคะ
告诉我你一直都会在，让我撒个娇，You my sunshine，
โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
像个小孩做你的呆呆。
เด็กๆสวัสดีค่ะ